สวัสดี เอฟ ซี Fanpage ครับ วันนี้งานซ่อมบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ ใน Toyota Revo นะคันนี้วิ่ง สี่แสน กิโลแล้วนะครับ สี่แสน กิโลควรทำอะไรบ้างนะจริงๆแนะนำที่ สามแสน เลยนะครับ เอาบางอย่างนะครับ บางอย่างบางตัว ที่ต้องที่ต้องใช้นะฮะที่ต้องเปลี่ยนหลักๆเลยนะก็จะเป็นพวก โซ่ timing พวกนี้นะฮะมันสามารถยืดได้แล้วก็ขาดได้ด้วยนะครับ นี่นะ ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ สอง จี ดี นะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ หลักๆเลยให้เอาในเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตามนี้เลยตามภาพนี้เลยนะ จัดการเปลี่ยนใหม่ให้หมด สี่แสนกิโล ถือว่าเยอะมากนะครับ รถวิ่งงานนะครับ จัด ชุดใหม่ไฟกระพริบนะครับ อ่ามันจะมีที่รั่วซึมก็จะเป็นพวกยางฝาวาล์วนะแล้วก็ปั๊มลมด้านหลังนะครับ โอลิงสองตัวนะด้านหลังเครื่องยนต์เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะพวกโซ่ก็จะมีโซ่ อ่าโซ่ปั๊ม กับโซ่ timing นะครับอันนี้ เบิกศูนย์ให้เลยนะครับ มาซ่อมก่อนมาดูแลบำรุงรักษาก่อนเครื่องยนต์พังนะครับสี่แสนกิโลเข้าได้แล้วนะครับ มาดูปัญหา Toyota Revo นะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วมีเสียงดังนะครับแล้วก็ มีเสียงคล้ายๆเสียงวาล์วนะครับที่อยู่ในเครื่องยนต์เหมือนเสียงวาล์วเคกนะครับ ก็คือชุดโซ่ของคันนี้นะใช้งานมาประมาณ สี่แสน โลแล้วนะครับ ที่หลักๆเลยที่จะเป็นปัญหาก็คือ รางโซ่ตัวที่รับกับโซ่ โซ่ราวลิ้นตรงนี้นะครับ มันจะสึกนะครับ พอมันสึกแล้วทำให้โซ่มันหย่อนนะครับ พอโซ่หย่อนนะครับเนี่ย จะทำให้เกิดเสียงดังเห็นไหมอันนี้อันนี้เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ย อันเนี้ย เวลาซ่อมนะใช้ระยะเวลาในการซ่อมนะในการเปลี่ยนนะครับ ถ้ารีบไม่ต้องมานะครับผมผมทำให้ไม่ได้นะฮะถ้าจอดมาได้เลยครับ อันนี้ชัดเจนนะฮะนี่ตัวนี้นะฮะ ถึงเนื้อ เหล็กแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะ ของใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหม เนียนกิฟนะชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์มีเสียงดังนะฮะ ดังเหมือน อ่าวาล์วเคกนะกระทบนะอันนี้ เกิดจากนะครับ โซ่ราวลิ้นยืดนะหย่อนแล้วก็รางโซ่เป็นรอยนะมีปัญหา จบแน่นอนครับเคสนี้